คอร์สนั้น 48 คนสอบติด 46 คน 2 คนที่สอบไม่ติดไปทุนคิงครับ ไม่ใช่ไม่ติดนะครับ เขาไปทุนคิง รู้ไหมว่าคอร์สที่ดังที่สุดในความคิดพี่ไม่ใช่กสพท.เป็นคอร์สทุนคิงหนึ่งเป็นเพราะว่าตอนนั้นติวเตอร์เนี่ยเขามีคอร์สเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยที่ชื่อ admission แล้วเขาก็บังคับให้คนแต่ละคนสอนในเวลาที่จำกัด ซึ่งคนสอนจะมีหลายคนช่วยกันสอนแต่ละบทแต่ละบท พอคนสอนคนหนึ่งเนี่ยปูให้เด็กระดับหนึ่งแล้ว คนสอนอีกคนหนึ่งโผล่เข้ามาไอคนที่สองก็ไม่รู้ว่าอีกคนแรกมึงปูอะไรไว้ แล้ววิธีปูความเข้าใจเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน มันทำให้เด็กต้องมานั่งปรับตัวครูก็ต้องมานั่งปรับตัว แล้วพอจบคอร์สสุดท้ายก็คือเวลามันไม่พอ ซึ่งเขาก็ใช้วิธีขยายเวลานักเด็กเรียนเพิ่มทำให้เด็กไม่ต้องทำอย่างอื่น แล้วทีนี้ก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งไปเรียนพิเศษที่ไหนที่ไหนก็ไม่ได้อย่างใจเขาตอบคำถามเขาก็ตอบไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเขารวมกัน 50 คนมาขอให้ผมเปิดคอร์สพิเศษ แล้วผมก็ เปิดคอร์สที่ผมสอนคนเดียวตั้งแต่ต้นจนจบปูพื้นฐานเลย แล้วก็ขยายเวลาเท่าที่ควรไม่เยอะจนเกินไป เพราะว่าผมปูมาตั้งแต่ต้น คอร์สนั้น 48 คนสอบติด 46 คน 2 คนที่สอบไม่ติดไปทุนคิงครับ ไม่ใช่ไม่ติดนะครับ เขาไปทุนคิง แล้วก็เคยมีครูคนนึงมาสอนแทนผมอยู่ครั้งหนึ่งว่าผมไม่ว่างปรากฏว่าวันนั้นเด็กไม่เรียนเลย อีกวันหนึ่งกลับมาเจอกัน พี่ตุ้ยคิดถึงพี่ตุ้ยจังเลยน้องผู้ชายมากอด โอเคนะ ก็เข้าใจเขาไม่ใช่ว่าครูคนนั้นไม่เก่ง แต่อาจจะเป็นว่าสิ่งที่ผมปูมา มันทำให้เขาเข้าใจไม่เหมือนกับคนคนนั้นก็ได้ แต่นั่นแหละคือปีต่อๆมาเด็กนักเรียนเตรียมกลุ่มนั้น เขาก็ชวนรุ่นน้องให้มาลงอันนี้เท่านั้น อันนี้คือคิง12ซึ่งตอนแรกเป็นคิงเดียวตอนปิดเทอมแล้วตอนหลังเป็นคิง12แล้วมันก็ยาวมาตลอด ไอ้คอร์สนี้มันเกิดขึ้นมาจากว่าผมสอนเด็กจนถึงเดือนตุลาจบคิง3หรือ Advanced Math แล้วเทอม2ผมก็ไม่มีอะไรสอนเด็กพวกนั้นแล้วผมก็เลยหาข้อสอบมาทวนให้เขาแม่นๆให้เขารู้ว่าอ๋อนี่ไงลืมใช่ไหมอ๋อนี่ไงสำคัญนะอย่าลืมนะก็เลยเกิดข้อสอบซึ่งก็เรียนประมาณ10 สัปดาห์เท่านั้นเด็กมาเรียนเยอะมากติวเตอร์ต้องต่อห้องวงจร 3 4 5 ห้องคอร์สหนึ่งครั้งหนึ่งมีคนเรียนประมาณ200 คนแล้วยังมีรอบอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยคอร์สนั้นจะมีเด็กใครๆเข้าใจว่ากสพท.คือคอร์สยอดนิยมมันเป็นคอร์สทวนความรู้เด็กก่อนจะเข้าไปห้องเชือดซึ่งถ้าเป็นลูกศิษย์ผมตั้งแต่ต้นคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ทวนให้เขาได้เต็มหรือเกือบเต็มถ้าเป็นเด็กที่ไม่ใช่ลูกศิษย์ผมตั้งแต่ต้นเขาจะรู้ว่าอ๋อ ความรู้ที่เขาได้มาเนี่ยมันยังต้องเติมอะไรหรือมันต้องตัดเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรออกมันก็เลยถึงเป็นยอดนิยมอยู่จนปัจจุบันนี้ต่อให้ใครมาเรียนแบบก็ยากที่จะเรียนแบบเพราะว่าต่อให้สอนโจทย์เดียวกับผมก็ไม่รู้ว่าผมสอนอะไร